เพื่อนๆหลายคนอาจจะพอทราบกันแล้วว่า จีซู พี่สาวคนโตแห่งวง blackpink มักจะชอบเอาของนู่นนี่วางบนตัวเสมอ จนมีคนตั้งฉายาให้จีซูว่าเป็น Queen of Balance วันนี้Touchdao Channel ได้รวบรวมโมเมนต์สุดน่ารักของจีซูที่เอาของวางเล่นให้ทุกคนได้ชมกันค่ะ วางกล่องนมตอนร้องเพลงกับลิซ่า แต่ลิซ่าก็ชอบแกล้งเอาออก วางผลไม้ลูกใหญ่บนหัว แถมยังรำไทยอีกด้วย จนลิซ่าต้องแกล้งทำเมินพร้อมบอกว่าอย่าไปสนใจ แม้แต่ในงานประกาศรางวัล ก็วางขวดบนไหล่จนกล้องหันมาจับได้ ยากขึ้นไปอีกขั้นกับการวางปากกาบนหัว วางแก้วที่มีน้ำ ระวังน้ำหกด้วยนะคะ วางขวดบนหัวแล้วเดิน วางของใหญ่ๆอย่างลูกบาสเกตบอล วางเยลลี่ หรือแม้แต่วางตุ๊กตาบนหัวโรเซ่ แหม จีซูของเราเนี่ยซุกซนจริงๆเลย ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราในคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ